สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำตุ๋นไก่ใส่หัวผักกาดนะคะ หรือผักกาดหัว ก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลือลงไปผัดนะคะ เราก็จะผัดสามเกลือให้หอมๆก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ใช้กระทะในการต้มเลยค่ะ ง่ายดี แล้วก็เอาตีนไก่นะคะ ตีนไก่นี่ย่าพรต้มมาแล้วหนึ่งน้ำ ใส่ไปด้วย ตุ๋นลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หม้อดีกว่า กินบนหม้อนี้ก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใส่หม้อนะคะ เพราะว่าจะได้มีฝาปิด เราก็เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็ดูน้ำว่าเป็นไงแล้วเราค่อยเติมใหม่ค่ะ น้ำแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนโต๊ะฝานะคะ เดี๋ยวรอเดือดค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เราช้อนฟองทิ้งหน่อย เราก็เอาผักกาดหัวเนี่ยใส่ไปนะคะ การใส่ผักกาดหัวเนี่ยนะคะ ตุ๋นไก่เนี่ยก็จะทำให้น้ำมันหวานขึ้นค่ะ หวานตามธรรมชาติ ก็ใส่แค่หัวเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะ ใส่น้ำปลานะคะ ทัพพีหนึ่ง เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรุงความเค็มเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมนะคะ ชิมว่ารสชาติเป็นไงบ้างแล้วเราค่อยปรุงใหม่ ตอนนี้ปรุง ขั้นแรกก่อนนะคะ ลองชิมหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ มีรสหน่อยนึงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เค็มมากนะคะ เดี๋ยวรอให้ ไก่ตุ๋นงวดกว่านี้แล้วเราก็จะปรุงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหรี่ไฟหน่อย เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูใหม่นะคะ แล้วก็เอาเลือดไก่ใส่หน่อยนะคะ เลือดไก่นี่ก็เอาไปลวกน้ำมาแล้วค่ะ ไก่ตุ๋นนี่สามารถที่จะเอาไปทำเป็นน้ำใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่มาม่าใส่หมี่อะไรกินได้นะคะ ไปเอาเส้นหมี่มาหรือมาม่าหรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาลวกๆนะคะ แล้วก็เอา ไก่ตุ๋นนี่ลงไปนะคะ ก็ กินได้ค่ะ สามารถที่จะกินได้ จะทำก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ แค่นี้พอ สีแค่นี้พอแล้ว ลองชิมน้ำอีกทีนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไป1ทัพพีนะคะ การปรุงเราก็ค่อยๆปรุงนะคะ ให้น้ำพอดี อย่าเค็มมากไปหรือจืด เพราะว่าจะไม่อร่อยค่ะ เวลาเราไปกินกับข้าวอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้ไปปรุงเพิ่ม เราก็ทำให้รสพอดีนะคะ ถ้าไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเราก็ปรุงเพิ่มแล้วก็ ปรุงได้นะคะ อันนี้ก็ไปกินกับข้าวค่ะ เดี๋ยวลองชิมใหม่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มความอร่อยด้วยซอสหอยนางรมอีกหน่อยนะคะ ใส่ไปช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ พอแล้วค่ะ อันนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ มีรสหวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็ หวานด้วยน้ำต้มผัก ด้วย อร่อยค่ะ ชิมอีกทีหนึ่ง ยายพรจะไม่เอาผักใส่ลงไปนี้นะคะ เวลามันเหลือแล้วมันจะ ไม่อร่อย เดี๋ยวเวลาเราตักเราก็เอาต้นหอมผักชีโรยก็พอแล้วค่ะ ในนี้ก็มีกลิ่นพริกไทยแล้วนะคะ กระเทียมรากผักชีหอมไปเลย หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ไก่ตุ๋นของย่าพรก็ได้ที่แล้วนะคะ ย่าพรก็หรี่ไฟให้เป็นไฟกลางเลยค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆได้ ตอนนี้ก็ตักขึ้นมานะคะ ตักขึ้นใส่ชามค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ตุ๋นหัวผักกาดนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ